สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกวรรณ วราหล รหัสนักศึกษา หก สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงเรียนวัดเขาจำปาเทียนราษฎร์อุทิศ เป็นโรงเรียนที่ดิฉันได้ออกสังเกตการสอนในรายวิชาปฏิบัติการสอนในสถานศึกษา สาม ค่ะ ค่ะ และวันนี้นะคะ ดิฉันนะคะ ก็จะพาทุกคนไปชมอาคารเรียนภายในโรงเรียนวัดเขาจำปากันค่ะ ไปเลย ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ในโรงเรียนวัดเขาจำปาเทียนราษฎร์อุทิศกันแล้วนะคะ เราจะมาดูอาคารที่หนึ่งกันเลยค่ะ อาคารที่หนึ่งนะคะ เป็นอาคารสีเขียวด้านหลังเราค่ะ จะเป็นอาคารเรียนของนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก และตรงกลางอาคารนะคะ ก็จะมีห้องสมุดค่ะ อาคารที่สองนะคะ เป็นอาคารสีชมพูสองชั้น จะประกอบด้วยห้องธุรการ ห้องประชุม ห้องดนตรี และห้องแนะแนวค่ะ ส่วนชั้นที่สองนะคะ จะประกอบด้วยห้องวิทยาศาสตร์ ห้องผอ ห้องคณิตศาสตร์ และห้องคอมพิวเตอร์ค่ะ ส่วนอาคารที่สามนะคะ คืออาคารสีส้มค่ะ เป็นอาคารเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สามนะคะ ส่วนใต้ถุนอาคารนะคะ จะเป็นที่สำหรับจัดกิจกรรมนะคะ ส่วนอาคารหลังสีเขียวนะคะ เป็นโรงอาหารค่ะ หลังจากที่เราได้ไปชมอาคารภายในโรงเรียนแล้ว ต่อไปเราไปดูบรรยากาศในการจัดกิจกรรม และบรรยากาศรอบโรงเรียนกันค่ะ ค่ะ และหลังจากที่เราได้ชมบรรยากาศในการจัดกิจกรรมในโรงเรียน และบรรยากาศโดยรอบโรงเรียนแล้ว เราจะไปดูบรรยากาศในการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนกันค่ะ อากาศเป็นยังไงบ้างคะบ้านใครฝนตกบ้างตอนเช้า ไม่ตกไม่ตกใช่ปะ แล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่าฝนเนี่ยตอนตกอ่ะมันตกลงมาได้ยังไงฝนตกมาจากไหนรู้เปล่า รู้ไหมคะฟ้า ตกมาจากฟ้าใช่ไหมแล้วตกมาจากไหนอีกใครรู้บ้าง อ่าตกมาจากเมฆท้องฟ้าในแต่ละวันเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนนักเรียนคิดว่าก้อนเมฆเนี่ยสามารถบอกสภาพอากาศได้ไหมเราจะรู้สภาพอากาศจากการดูก้อนเมฆได้ไหม ได้ใช่ไหมเพื่อนตอบว่าได้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้หรือเปล่า อ่ะ เมฆนะคะเมฆเกิดขึ้นได้ยังไงรู้ไหม เมฆ นะคะเป็นเกิดจากปริมาณไอน้ำนะคะในบรรยากาศพอไอน้ำเยอะๆก็จะรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆนะคะเมฆก็จะมีอยู่หลายประเภทด้วยกัน หลายประเภทแบ่งตามอะไรบ้าง ช่วยกันอ่านค่ะ แบ่งตามอะไรคะ รูปร่างแล้วก็ ความสูงของฐานเมฆใช่ไหมคะชื่อเมฆก็จะเป็นการเอาคำศัพท์มารวมกันแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนการเรียกชื่อเมฆนะคะเราก็ต้องรู้คำศัพท์ก่อนมันจะทำให้เราเรียนง่ายขึ้นนะคะอันนี้นักเรียนเปิดหนังสือนะคะหน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อ่านเปิดหนังสือเลย เมื่อนักเรียนเปิดหนังสือแล้วนะคะนักเรียนมาช่วยครูตอบคำถามนะคะว่า คำศัพท์พวกนี้แปลว่าอะไร อ่ะคำแรกนะคะคำว่า cirrus แปลว่าอะไรคะ แปลว่าริ้วริ้วใช่ไหมเป็นริ้วริ้วแล้วก็เป็นวัตถุแบบเป็นริ้วริ้วอะ นึกภาพออกไหมเออเดี๋ยวเราจะไปดูกันอ่ะต่อไปอันโตอันโตแปลว่าอะไร กลางอันโตแปลว่ากลาง ต่อไปคำว่า stratus เป็นแผ่นๆใช่ไหม
วันนี้จะมานำเสนอเรื่องแบบฝึกหัดแบบฝึกหัดเรื่องเมฆและฝน รูปร่างของเมฆ ปุยปุยเป็นปุยปุยก้อนก้อนๆรูปที่สาม star stratus คำอธิบายรูปร่างของเมฆเป็นแผ่นๆชั้น
ค่ะและสำหรับรายวิชาปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาสามในครั้งนี้ดิฉันก็ต้องขอขอบคุณโรงเรียนวัดเขาจำปาเทียนราษฎร์อุทิศท่านผู้บริหารคณะครูและบุคลากรในโรงเรียนและครูพี่เลี้ยงนางสาวสุวรรณาเพชรบังเกิดที่คอยให้คำแนะนำและคำปรึกษาดิฉันเป็นอย่างดีค่ะและขอขอบพระคุณอาจารย์ประจำวิชาปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาสามอาจารย์ดรนารีรัตน์สุวรรณวารีและอาจารย์ดรพินิจนันท์เนื่องจากอวนที่คอยให้คำแนะนำในการลงปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาสามในครั้งนี้ค่ะ และวันนี้ดิฉันก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ